มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญร่วมกับสมาคมอุตสาหกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศไทย จัดงาน edu ict forum 2012 งานนี้มีเทคโนโลยีต่างๆ มากมาย เพื่อให้เพื่อนๆยุคใหม่ได้ทันยุคทันสมัยไปกับเทคโนโลยี ภายในงานจะมีบริษัทไหนมาร่วมเปิดบูธกันบ้าง และเพื่อนๆจะได้รับประโยชน์อะไรบ้างนั้น ไปถามที่มาของงานในครั้งนี้กันก่อนค่ะ
คือเทคโนโลยีในสมัยใหม่เนี่ยมันเป็นดาบสองคม คือถ้าเรารู้จักใช้มันก็ดี แต่ถ้าเราไม่รู้จักมันก็เป็นการเสียเวลานะครับนี่เทคโนโลยีที่เด็กจะเอาไปใช้เรียนได้เนี่ยมันมีหลายอย่างหลายประเภท ทางมหาลัยเองเราก็ใช้เทคโนโลยีเยอะเหมือนกันพอสมควรตัวอย่างเช่น U-Town ที่นักศึกษาต้องเดินเข้าไปดูว่า เอ๊ะจะมาที่ ABAC ก็จะต้องไปเข้าห้องนั้นห้องไหนห้องไหนห้องไหนเนี่ยเขาก็เปิดดูในคอมพิวเตอร์ได้ งานในวันนี้เนี่ยเป็นงานของสมาคมอุตสาหกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศไทย ซึ่งมาเป็นตัวผลักดันเพื่อให้ประเทศไทยเนี่ยจะได้เป็นเขาเรียกว่า Smart Thailand ให้เป็นประเทศที่เรียกว่าต้องรู้จักใช้นำเอาแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยเอามาใช้ เพราะในประเทศในภาคพื้นเอเชีย ซึ่งเป็นประเทศที่เราเรียกว่าในอนาคตจะเป็นประชาคมอาเซียนแล้วเนี่ย10 ประเทศหรือ 10 ประเทศบวก3บวก6อะไรที่เขาคิดจะทำในอนาคตเนี่ยนะครับเขาไปกันไกลแล้ว แต่ของเราเนี่ยยังค่อยๆไปอยู่ มันจะไปอย่างเชื่องช้านี่การไปช้านี่ถ้าเผื่อไม่มีผลกระทบก็ไม่เป็นไร แต่เนื่องจากว่าถ้าเราไปช้าทางด้านเศรษฐกิจของเราเราจะช้าตามไปด้วยมันจะเกิดปัญหา เพราะฉะนั้นเราควรที่จะต้องส่งเสริมคนของเราเนี่ยให้มีความรู้ เพราะว่าการที่เราสร้างศักยภาพให้กับคนเนี่ยคนเราจะเก่งขึ้น ในแง่ของการไม่ใช่เทคโนโลยีอย่างเดียว แต่ในการพัฒนาตัวเขาเองทักษะในด้านต่างๆนะครับ
สำหรับกิจกรรมภายในงานมีบูธจากบริษัทชั้นนำมากมาย ที่มาเปิดตัวเกี่ยวกับเทคโนโลยีใหม่ๆ ให้เหมาะสมกับวัยรุ่น และสังคมในปัจจุบันค่ะ เราไปถามถึงความเป็นมาของการโรดโชว์ในครั้งนี้กันดีกว่าค่ะ
จุดประสงค์ของเราคือเราอยากจะให้ เด็กๆน้องๆหลานๆเนี่ยได้มองเห็นเทคโนโลยีใหม่ๆที่มาเกิดขึ้นมานะครับคือเราบางครั้งเราไม่ทราบหรอกว่าอย่างหัวเว่ยเนี่ยเขามี Product อะไร เราไม่มาเราไม่รู้เราไม่เห็นนะครับ แล้วก็ AIS เรื่องเยอะแยะหลายๆเรื่องก็อยากให้เขาเห็นนี่คือเรื่องหนึ่งให้เขาเห็นเทคโนโลยีอีกประเด็นหนึ่งที่เราต้องการก็คือเราอยากให้เขา มองเห็นว่าไอ้โอกาสของเขาเนี่ยเขาจะมีโอกาสมากในการ เรียนรู้และทำให้มันเกิดเป็น Product ขึ้นมาเช่นคอนเทนต์ของพวกมือถือนะครับการประกวดกันทางสมาคมเนี่ยเราจัดการประกวดอยู่นะครับICT Award นะ TITA Thailand ICT Award แล้วก็ส่งไปแข่ง Asia Pacific Award นะครับเรามีการจัดประกวดการแข่งขันของทาง รางวัลเจ้าฟ้าไอทีของสมเด็จพระเทพรัตนราชกุมารีท่านนะครับว่า มีการประกวดกันคือเนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยเราอยากให้เขาเห็นเทคโนโลยีและนำไปทำอะไรที่มันเป็นประโยชน์กับประเทศชาตินี่คือสิ่งที่เรามา
ในปัจจุบันเทคโนโลยีต่างๆ มีบทบาทกับชีวิตของเราค่อนข้างมากค่ะ แต่จะมีความสำคัญกับนักศึกษามากน้อยแค่ไหนนั้น เราไปถามเพื่อนๆกันเลยดีกว่าค่ะ
ก็เหมือนประมาณเป็นการได้อัปเดตว่ามันมีของอะไรใหม่ๆบ้างอะไรประมาณนี้แล้วก็ ได้รู้เกี่ยวกับบริษัทต่างๆว่าเขามีบริษัทอะไรเขามีสินค้าใหม่อะไร
ก็ต้องใช้เยอะในปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ยใช้ในเรื่องการเรียนด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยต้อง อัปเดตมากขึ้นมันก็มีประโยชน์ส่วนมากก็จะเป็นพวกข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะ search ข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยทำงานต่างๆทำรายงานอะไรอย่างเงี้ยส่งอาจารย์
พอเวลาเรียนก็ได้เหมือนกับ ใช้พวก เขาเรียกอะไรอ่ะได้ใช้ดิกอะไรอย่างเงี้ยหาอะไรอย่างเงี้ยก็มากนะพี่แบบพอเวลาแบบ เราลืมทำงานอะไรอย่างเงี้ยแบบเราก็สามารถ search หางานอะไรในโทรศัพท์ได้เลยอย่างเงี้ย
ก็ มีความสำคัญ เวลาทำงานอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ใช้เทคโนโลยีในการช่วยทำงานให้งานสะดวกสบายง่ายขึ้นค่ะ
ความสำคัญในเกือบทุกๆด้านทั้งในเรื่อง ทั้งการเข้าสังคมอย่างเช่นการใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กแล้วก็เรื่องการเรียนเราก็ใช้เกี่ยวกับการค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับการเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับกิจกรรมที่สมาคมอุตสาหกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศไทยได้จัดขึ้น และงานนี้ยังเป็นการอัปเดตเทคโนโลยีใหม่ๆให้กับเพื่อนๆชาวมหาวิทยาลัยกันด้วยล่ะค่ะ ยังไงก็อยากจะให้เพื่อนๆได้ใช้เทคโนโลยีกันอย่างเหมาะสม และเป็นประโยชน์กับทุกๆคนค่ะ